อะไรอะอะไรอะว้าว
You could
Yes. Real.
No.
Baby. Hi, baby. Hi.
สักอย่าง
Oh, blood, blood.
안녕.
Wow. Love.
มันกำลังสีฟ้า
อี Hi.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีซาวาน่าซาฟารีค่ะ โซนนี้เป็นโซนสัตว์กิน
ล่ากันเองได้ เดี๋ยวมาที่ตัวแรกด้านขวามือเลยค่ะ ด้านบนนี่คือกวางผานะคะ กวางผาชื่อเป็นกวางแต่ไม่ใช่กวางเป็นแอนทิโลปขนาดเล็กจะอาศัยอยู่บนที่สูง ตัวผู้ทำหน้าที่เป็นจ่าฝูงค่ะ ส่วนตัวเมียทำหน้าที่เป็นยามคอยเฝ้าระวังภัยสัตว์นักล่า โดยธรรมชาติแล้วจะใช้ขาเท้าหน้ากระทบกับโขดหินเพื่อส่งสัญญาณบอกลูกฝูงเขาให้หนีจากศัตรูนั่นเอง ไปที่ด้านขวามือด้านบนเลยค่ะ นี่คือเลียงผาค่ะ เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับกวางผาแต่มีลำตัวที่ใหญ่กว่า แล้วก็ลำตัวสีเข้มกว่าด้วย คนไทยในสมัยก่อนมีความเชื่อนะคะ ว่าน้ำมันเลียงผาสามารถรักษาบาดแผลและสมานกระดูกที่แตกหักได้ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ถูกล่า มาที่ด้านขวามือจะเป็นแกะบาบารี่หรือแกะภูเขาค่ะ พบได้ค่ะแอฟริกาเหนือแอลจีเรีย ลิเบีย ซูดาน โมร็อกโก มีเขาทั้งสองเพศ เขาโค้งยาวเรียบนะคะด้านหลังคล้ายพระจันทร์เสี้ยวตัวนี้สามารถกระโดดได้สูงถึง 2 เมตรและไกลถึง 4 เมตรจากจุดที่ยืนเลยทีเดียว แล้วก็มาทางด้านซ้ายมือค่ะ นี่ก็จะเป็นอเมริกันไบซันนะคะ เป็นสัตว์ในตระกูลวัวป่า ตัวโตเต็มที่สามารถหนักอยู่ที่ประมาณ 58 กิโลกรัมวิ่งได้เร็ว ขออภัยค่ะ หนักอยู่ที่ประมาณ 800 กิโลกรัมวิ่งได้เร็ว 58 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นกวางชิกะกับเนื้อทรายค่ะ กวางชิกะมีจุดสีขาวตามลำตัวเหมือนกับกวางดาว มีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศญี่ปุ่น คำว่าชิกะในภาษาญี่ปุ่นก็แปลว่ากวางอีกด้วย และเนื้อทรายเป็นกวางขนาดเล็กพบได้แถบประเทศอินเดียมีในตาที่สวยงาม จึงมีคำเปรียบเปรยว่าตาสวยดังเนื้อทรายค่ะ ตัวที่เดินด้านในนั้นเป็นละองละมั่ง ตัวผู้เรียกว่าละอง ตัวเมียเรียกว่าละมั่ง เมื่อเขางอกเต็มที่เหมือนตัวอักษรซีในภาษาอังกฤษเลย อันนี้เป็นกวางลูซ่าค่ะ เป็นกวางขนาดกลางนะคะ พบได้แถบเกาะชวาของอินโดนีเซียนะคะ กวางเขามีเขาเฉพาะเพศผู้ผลัดเปลี่ยนเขาในทุกๆปี ปีละ1ครั้งในช่วงฤดูผสมพันธุ์นั่นเอง มาที่ด้านขวามือนะคะ นี่คือหมูป่าแม่น้ำแดงค่ะ เป็นหมูป่าชนิดหนึ่งอาศัยอยู่กับแหล่งน้ำ มีลักษณะเด่นเหมือนสวมหน้ากากและสวมแว่นตา รูปร่างอ้วนท้วม น่ารักน่ารักแบบนี้สามารถวิ่งได้เร็วและว่ายน้ำได้ดีเลยทีเดียว ก็มีประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นเพื่อหาอาหารตามพื้นดินได้เป็นอย่างดี แล้วก็ต่อเพศด้วยขวามือค่ะ สิงโตน้ำตาลค่ะ สัตว์ตระกูลแมววิ่งเร็วที่สุดในโลก ขออภัยค่ะ สิงโตน้ำตาลนะคะ เป็น แมวขนาดใหญ่นะคะ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2รองจากเสือโคร่งนั่นเอง ตัวผู้จะมีแผงคอ ส่วนตัวเมียจะไม่มีแผงคอ ยีราฟนะคะ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีความสูงที่สุดเลย มีกระดูกคอ7ชิ้นเหมือนคอของมนุษย์ แต่ใหญ่กว่ามัน 25 เท่า มีสายตาที่ดีมากๆอีกด้วย
ก้นอะไรเป็นกลมๆ
กลางนะคะ มีรูปร่างล่ำสัน ขนหยาบสีน้ำตาลแถบขาวพาดใต้คอวงก้นสีขาว เจ้าตัวนี้จะมีต่อมน้ำมันใต้ผิวหนังซึ่งทำให้ผิว
อ๋อ What?
เดินช้า
ตัวผู้นะคะนกกระจอกเทศ
ๆนู่นสลิป
ไปด้วยนะคะ
แคนเห็นไหมคะ
เมตรซึ่งใช้เวลาบิดเกลียวประมาณ 5 ปี มีแถบสีขาวพาดบริเวณใบหน้า แล้วก็แถบสีขาวพาดบริเวณลำตัวอีกด้วยนะคะ ทางทิเบตนะคะ ตัวโตเต็มที่หนักอยู่ที่ประมาณ 800 กิโลกรัมเลยทีเดียว ลักษณะขนหนาและยาวอีกด้วย แอฟริกาแล้วก็สายพันธุ์เอเชีย เอเชียมีลำตัวเล็กกว่าแล้วก็เชื่องกว่าอีกด้วย กินอาหารต่อวันค่ะประมาณ 150 กิโลกรัมถึง 200 กิโลกรัมต่อวันค่ะแล้วก็แรดจะขึ้นบกเฉพาะเวลากลางคืนเพื่อออกหาอาหารทาน ส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำการกินการนอนขับถ่ายการให้นมลูกอยู่น้ำหมดเลย ดุร้ายที่สุดในแอฟริกาและเป็นหนึ่งในบรรดาสัตว์ที่มีนิสัยก้าวร้าวที่สุดในโลกอีกด้วย เป็นสัตว์ที่หวงอาณาบือด้วยนะคะ กระบือก็จะมีอยู่2สายพันธุ์ด้วยกัน มีกระบือปลักกระบือน้ำนะคะ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเราเลี้ยงอนุรักษ์ไว้ นะคะ ก็จะเป็นวัววาตูซี่ค่ะ เป็นวัวที่มีเขายาวและใหญ่ที่สุดในโลก โครงสร้างในเขาของเขาประกอบไปด้วยเส้นเลือดฝอยถักทอนขึ้นคล้ายกับรังผึ้ง เพื่อช่วยสูบฉีดเลือดและความร้อนให้กับตัวเขาเองในเวลากลางวัน และสามารถใช้เป็นอาวุธต่อสู้กับศัตรูได้อีกด้วย เขาแต่ละข้างหนักที่ 45 กิโลกรัมและสูงถึง 2 เมตรเลยทีเดียว
ในพื้นที่สภาพแวดล้อมที่โหดร้ายอย่างทะเลทรายได้ดี อดข้าวอดน้ำได้นานนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของเขาเลย อูฐเนี่ยอดอาหารได้เกือบเดือนนะอดน้ำได้ราวๆตัวนั้นก็คือสิงโตขาวนะครับผมสิงโตธรรมดาด้านขวา สิงโตขาวด้านซ้ายนะครับผม ก็สำหรับ นี่ด้านขวาเนี่ยของจริงนะครับของจริงนอนหลับที่ใหญ่ที่สุดของพวกไฮยีน่านะครับ ก็เป็นนักล่านะพวกนี้ไม่ได้กินซากอย่างเดียวล่าเองได้ด้วย ปกติก็จะอยู่กันเป็นฝูงนะครับ หลายสิบตัวไปจนถึงหลักร้อยนะครับ คือเป็นสายพันธุ์หมีขนาดเล็กนะครับ พบได้ในฝั่งเอเชียตอนใต้ของเราหลายประเทศเลย มีหน่อยคล้ายกับเคียวคล้ายตะขอเลยนะเอาไว้ใช้สำหรับฉีกไม้หาแมลงกินพูดถึงอาหารการกินจริงๆหมีเนี่ยกินได้ทั้งพืชและสัตว์นะครับ ก็ตั้งแต่น้ำผึ้งของโปรดเลย น้ำหวานจากดอกไม้ผลไม้ หมูป่านะครับผมกับสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดของเสือนะครับ จากฝั่งเอเชียใต้ของเรานะก็แถบอินเดียเนปาลภูฏานบังกลาเทศนะครับผมเสือเนี่ยเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกสัตว์ตระกูลแมวนะครับผมช่วงอากาศร้อนขี้ร้อนนะครับ ช่วงอากาศร้อนนี่พักผ่อนเป็นส่วนใหญ่นะจะไม่ค่อย active กันเท่าไหร่ พวกเสือนะครับ โดยธรรมชาตินะครับผมพูดถึงสีเนี่ยก็จะเห็นตัวด้านขวานี่สวยมากเลย ตัวนี้เป็นเสือโคร่งสีทองนะครับ เสือสีทองนี่เป็นสีที่หายากที่สุดในโลกหมายความว่าสัตว์ครอกเดียวกันครอบครัวเดียวกันเนี่ยผสมพันธุ์กันเองนะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นในพวกสวนสัตว์หรือศูนย์เพาะพันธุ์อะไรอย่างนี้นะครับ ในธรรมชาติมีน้อยมากจริงๆมีแค่ตัวเดียวนะครับ ที่ประเทศอินเดียก็เป็นเรื่องของ ภาวะยีนด้อยนะครับหมูป่านะครับ ก็จะเห็นเนี่ย ช่วงแรกเกิดนี่ก็จะมีเหมือนเป็นลายแถบนะ แต่ลายมันจะค่อยๆจางไปตามอายุนะครับผมหมูป่านี่จริงๆพบได้ทั่วเอเชียเลย พวกนี้ก็เป็นสัตว์บรรพบุรุษของหมู่บ้านนั่นเองนะครับ กินไม่เลือกนะหมูป่านี่กินได้ทุกอย่างเลยนี่ซากพืชซากสัตว์พืชผักผลไม้นะครับ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะเป็นสัตว์นักล่าในตระกูลสัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดเลย เป็นหนึ่งในสัตว์นักล่าที่จริงๆพบได้แทบจะอันนี้เป็นกวางสวยงามจากบ้านเราเอเชียตอนใต้นะครับ ก็มาจากจริงๆมาจากแถบเอเชียใต้นะครับผมแถบอินเดียจิ้งจอกทองนะครับเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขป่าที่มีขนาดเล็กที่สุดในฝั่งบ้านเราเลย พฤติกรรมทางสังคมของเขาเนี่ยเรียกว่ายืดหยุ่นมากนะครับ คือปกติชอบอยู่ตัวเดียว แต่ถ้ามีการจับคู่ผสมพันธุ์ปุ๊บเนี่ยก็จะอยู่กับคู่ไปตลอดชีวิตนะครับ แต่ช่วงออก